สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่มาอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ วันนี้มาคุณแม่มาก็ต้องมีเมนูอร่อยมาแน่นอนค่ะ วันนี้คุณแม่จะทำแกงหมูเนาะ แกงสันคอหมูใส่มะเขือนะคะ นี่ค่ะ มาดูเลยค่ะว่าเราใช้อะไรบ้างเนาะ นี่เลยจ้า นี่จ้ะพริกแกงภาคกลางเนาะ วันนี้คุณแม่ซื้อในตลาดมาเนาะ นี่นะ นี่ค่ะ แล้วก็จะใช้นี่ค่ะ น้ำปลาปรุงรสนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสเนาะ น้ำตาลปี๊บจ้า แล้วก็ใช้กะทินะคะ แล้วก็พริกเม็ดใหญ่หั่นเนาะ ไว้แต่งเวลาทำเสร็จเนาะ แล้วก็นี่ไง เราจะใช้นี่ค่ะ มะเขือเปราะเนาะ มะเขือเปราะหั่นแล้วแช่น้ำเกลือไว้นะคะ จะได้ไม่ดำเนาะ นี่จ้า ขาดไม่ได้เลย สันคอหมูนะคะ แล้วก็ใบกะเพราค่ะ ไปเลยค่ะ ไปทำกันเลยนะคะ จ้า คราวนี้มาถึงขั้นตอนการทำแล้วเนาะ นี่ไง นี่ค่ะ คุณแม่ใส่หัวกะทิลงไปเลยนะ นี่นี่นี่ แบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราเคี่ยวก่อนเนาะ เคี่ยวกะทิแป๊บหนึ่งเนาะ อย่าใช้ไฟแรงนะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวกะทิไหม้เนาะ นี่นี่ให้กะทิแตกมันก่อนเนาะ นี่ แบบนี้เลยนะ นี่ ให้แตกมันแบบนี้เลย เดี๋ยวพอกะทิแตกมันแล้วเราค่อยใส่พริกแกงลงไปนะ โอเค กะทิแตกมันหอมแล้วคราวนี้นะ นี่ โอ้ มีความหอมเนาะ หอมๆ ข้นๆ แบบนี้เลยนะ นี่นี่นี่ เราก็จะใส่พริกแกงลงไปเลย คราวนี้เราก็จะผัดพริกแกงให้หอมๆ นะ นี่ คนไปคนมาได้อยู่นะ เดี๋ยวขอเบาไฟก่อน เพราะว่าไฟนี้ค่อนข้างจะแรงเนาะ เดี๋ยวกระทะจะไหม้ก่อนนะ เราก็จะผัดเนาะ แต่ถ้ารู้สึกว่ามันแห้งๆ เนาะ เราก็เติมกะทิลงได้อีกเนาะ เติมกะทิเลยเนาะ คราวนี้เราก็จะผัดพริกแกงให้หอมๆ ก่อนนะ นี่ เนี่ย คนให้ทั่วๆ เลยนะ <coughs> คนให้พริกแกงละลายก่อนนะ นี่ นี่แบบนี้เลยนะ ให้เนื้อกะทิกับพริกแกงเนาะเข้ากันเลยนะ นะ ทำให้เข้ากันเลยเนาะ นี่เข้ากันแบบนี้นะ นี่เนื้อพริกแกงเนาะกับหัวกะทินะเข้ากันดีเลยแบบนี้เนาะ แล้วเราก็จะใส่หมูลงไปเนาะ นี่ผัดจนน้ำพริกหอมเลย น้ำพริกมีกลิ่นหอมออกมาแล้วเนาะ นี่แบบนี้นะ โอเค อันนี้ใช้ได้แล้วจ้า นี่คุณแม่ก็จะใส่หมูลงไปเลยนะ นี่ใส่ลงไปเลย นี่ แล้วเราก็จะทำการ ผัดหมู ผัดสันคอหมูกับน้ำพริกแกงเนาะ ผัดให้เข้าๆ กันเลยนะ แบบนี้เลย นี่ ผัดให้เข้าๆ กันดีเลยนะ <coughs> เนาะ สันคอหมูเป็นเนื้อที่ดีที่สุดนะ ที่ว่าเอามาทำแกงทำผัดเนาะ เพราะว่าเขาจะมีความนุ่มนะ มีความนุ่ม เวลาเรากินไปมันก็ไม่แข็งนะ มันก็อร่อยดีนะ เพราะเราทำกินเองเราก็เลือกหมูที่ดีที่สุดอะเนาะ แต่ถ้าไปซื้อเขาไม่เอามาทำหรอก เพราะว่ามันแพง <laughs> จะใช้เนื้อส่วนไหนก็ได้นะ แล้วแต่ใครจะเลือกเนาะ แต่คุณแม่ก็จะเลือกสันคอนะ เพราะเราทำกินเองเนาะ ทำกินเองเราก็เลือกส่วนของเนื้อได้เนาะ ว่าจะใช้ส่วนไหนนะ เนาะ ถ้าคิดว่าจะนั่นหน่อย เราก็เลือกส่วนที่ดีๆ ดีกว่านะ จะได้อร่อยนะ เดี๋ยวผัดให้เนื้อหมูสุกก่อนนะ เดี๋ยวพอเข้าสุกเราก็จะเติมกะทิลงไปนะ นี่แบบนี้เลยนะ เฮ้ย โอ้ย จาม <laughs> จามพริกแกง
ให้หนูปิดคลิปเลยไหม
ฮะ
ให้หนูปิดคลิปแล้ว
ไม่ต้อง นี่เดี๋ยวแม่จะทำต่อเนื่อง โอเค อันนี้สุกแล้วนะ โอเค เดี๋ยวคุณแม่จะใส่กะทิลงไปเนาะ แล้วก็จะใช้น้ำด้วยนะ ใช้น้ำเปล่านะ นี่ใส่ลงไปเลย ค่อยๆ ใส่เนาะ เพราะว่าแกงแบบนี้น่ะ อย่าทำให้น้ำใสนะ ทำให้ข้นพอประมาณนะ ไม่ต้องใสแล้วใสมากแล้วก็ไม่ต้องข้นเยอะนะ เอาแบบพอดีพอดีนะ นี่แบบนี้นะ แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวมันจะปรับไฟขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ ก็เขาจะได้เดือดไปไวเนาะ เพราะอันนี้เรามีน้ำเยอะแล้ว ไม่ต้องกลัวไหม้แล้วเนาะ น้ำกะทิคุณแม่ก็จะใส่อีกเนาะ คุณแม่ใช้กะทิกล่องนะ แล้วก็กะทินี่เหลือไว้นะ เหลือไว้บ้างเนาะ เอาไว้ใส่ตอนท้ายเนาะ ใส่ตอนทุกอย่างสุกแล้วเนาะ เราก็จะ คนให้เขาเข้ากันเนาะ เราดูน้ำกะทิ ถ้ามันยังมีความข้นอยู่เราก็เติมน้ำเปล่าได้เนาะ เพราะว่าเรา ตอนนี้เรายังไม่ได้ปรุงเนาะ เราก็จะใส่ลงไปอีกนะ นี่ เดี๋ยวพอเขาเดือดคุณแม่ก็จะใส่มะเขือนะ ใส่มะเขือเนาะ รอเดือดก่อนเนาะ ถ้าใส่ตอนนี้มะเขือดำนะจ๊ะ เพราะว่ามันมีวิธีนะ มันจะเป็นขั้นเป็นตอนของเขาเนาะ การทำกับข้าวก็จะเป็นแบบนี้แหละ ทำกับข้าวต้องใจเย็นนะ ค่อยๆทำ ค่อยๆปรุงนะ เดี๋ยวเราจะรอนะ รอน้ำแกงเขาเดือดนะ นี่ น้ำแกงก็จะออกมาสีแบบนี้เลยนะ สีสวยมาก รอเขาเดือดหน่อยนะ ดูสิ ดูแค่เนื้อหมูก็น่ากินแล้ว <laughs> ขนาดยังไม่ได้ทำอะไรเลย เนาะ <coughs> แม่เติมกะทิอีกนิดนึง อันนี้เริ่มจะเดือดเนาะ แต่ว่าให้เดือดเยอะกว่านี้หน่อยนะ ให้เขาเดือดทั่วๆกันเลยนะ นี่ นะ มะเขืออ่อนมากวันนี้ มะเขือก็น่ากิน นะ นี่ โอเค เขาเดือดแล้วนะ นี่ เขาเดือดแล้วเนาะ เดือดเป็นฟองใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ เนี่ย เดือดเป็นฟองใหญ่ๆแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะใส่มะเขือลงไปนะ บีมาหาแม่ก่อนแล้ว มาปรับแสงให้สว่างกว่านี้หน่อยนี่กล้องมืดนะเนี่ย
อะไรนะ
กล้องโทรศัพท์มืด
เอาโทรศัพท์มืดเหรอ
ให้สว่างกว่านี้หน่อยนะ โอเคเดี๋ยวเดือดแล้วเนาะคุณแม่จะใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ โอเคค่อยๆใส่นะเดี๋ยวจะกระเด็นใส่เนาะวัน น้ำกะทิเขาร้อน นี่ ใส่ลงไปเลย
เดี๋ยว
สว่าง กล้องสว่างไงเมื่อกี้แม่ดูว่ามันมืดๆนะ โอเคคุณแม่ใส่หมดแล้วค่ะ
มืดอ่ะ
ปรับสิปรับไหนดูดิ
นี่
โอเคโอเคได้อยู่ นี่แบบนี้เลยจ้า นี่ นะ เราก็จะให้มะเขือเขาสุกเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเขาสุกสีมะเขือก็จะเปลี่ยนเนาะนะสังเกตดีๆเนาะ <coughs> ระหว่างนี้คุณแม่ก็จะปรุงเลยนะ เพราะว่ามะเขือใกล้จะสุกแล้วคุณแม่จะปรุงทันทีเลยเพราะว่า ถ้ายิ่งปล่อยไว้มะเขือสุกแล้วเราปรุงยิ่งปล่อยเวลาไปนานเนาะ มะเขือก็จะเปื่อยเนาะก็ไม่อร่อยอะนะ นี่จ้า ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่อยๆใส่เนาะ แล้วค่อยๆใส่ค่อยๆปรุงเนาะ ใส่น้ำปลาโอ้ เดือดแรงจะขอเบา ใส่น้ำปลาลงไปจ้า คราวนี้เราก็จะคน เนาะ นี่มะเขือเริ่มจะสุกแล้วเนาะ จ้ะ นี่เขาเริ่มจะสุกแล้วเนาะ เดี๋ยวคุณแม่จะเติมหัวกะทิที่เหลือใส่ลงไปเลยนะ เพราะเวลาแกงอย่าหวงกะทินะหวงกะทิน้ำแกงไม่อร่อยนะ นี่ เราก็ใส่ที่เหลือลงไปเนาะหัวกะทิเนาะก็จะทำให้ น้ำแกงเราอะมีความเข้มข้นขึ้นนะ นี่ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะลองชิมดูนะ ลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ จะปรุงเพิ่มหรือจะพอดีนะโอเคเดี๋ยวคุณแม่จะลองชิมดูก่อนนะ เดี๋ยวคุณแม่ต้องปรุงเพิ่มดีกว่า เพิ่มน้ำปลานะ เพิ่มน้ำปลาลงไป ตัดหวานอีกนิดเดียวนะ มะเขือสุกแล้วเนาะ เพราะว่าเวลาสุกเขาจะเปลี่ยนสีนะมะเขือน่ะ ถ้าเปลี่ยนสีแล้วแสดงว่าเขาสุกแล้วนะ เดี๋ยวคุณแม่จะชิมอีกรอบหนึ่งนะ อร่อยแล้ว โอเค อร่อย นะ ให้มีอะไรยากเลย <laughs> เดี๋ยวนี้สะดวก โอเค เราจะใส่พริกเม็ดใหญ่เนาะ ทำสีสันให้กับข้าวเราดูน่ากินยิ่งขึ้นเนาะ เราก็จะใส่ลงไปเนาะ อร่อยอย่างเดียวไม่ได้นะ กับข้าวเดี๋ยวนี้ต้องสีสันต้องได้นะ ต้องมีความน่ากินเนาะ จะได้เจริญอาหาร อันนี้คุณแม่จะใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะ ใส่ลงไปเลย เราก็จะคนให้เขาเข้ากันเนาะ นี่ ก็จะแบบนี้เลยนะ โอเค สุกแล้วจ้า นี่คุณแม่ ดับเลย ดับเตาแก๊สแล้ว เสร็จเนาะ เดี๋ยวเราไปดูการจัดจานกันเลยจ้า เนาะ สุดๆ น่ากินมากค่ะ พี่บีม เร็ว ไปตั้งกล้องตรงโต๊ะกินข้าว เสร็จแล้วเนี่ย มาจ้า คุณแม่ทำเสร็จแล้วจ้า นี่ค่ะ แกงของคุณแม่นะคะ แกงเผ็ดสันคอหมูจ้า นี่จ้า ดูสีสันเลยเนาะ นี่ เป็นแบบนี้เลยจ้า นี่จ้ะ ข้าวสวยร้อนๆนะจ้า มื้อเย็นของคุณแม่ค่ะ สนใจทำตามได้เลยนะ สันคอหมูอร่อยมากจ้า วันนี้แม่ขอไปกินข้าวก่อนเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่ค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ